มารกุมารไว้บนรางหญ้า และตั้งชื่อว่าเยซูตามที่ทูตสวรรค์สั่งไว้
โยเซฟ โยเซฟ ท่านมาดูนี่สิ มันช่างน่ารักจริงๆ ต้องขอบคุณพระทูตสวรรค์มากเลยนะ มาดูดิ
นั่นสิมารี เราต้องขอบคุณท่านจริงๆ
พวกชาวบ้านและโหราจารย์ได้เดินทางตามดวงดาวนั้นมาจนมาถึงที่พระกุมารประสูติ ก็มีความยินดียิ่งนัก และได้ถวายพร้อมเครื่องนมัสการและเครื่องบรรณาการแก่พระกุมารนั้น ซึ่งเครื่องบรรณาการมีสามอย่าง ทองคำ กำยานและไม้หอม ได้มอบให้แก่มารีและโยเซฟและพระกุมาร แม้วันคริสต์มาสจะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู แต่ในคัมภีร์ไบเบิลก็ไม่ได้มีการบันทึกว่าตรงกับวันที่เท่าไหร่ โดยชาวคริสต์เชื่อว่าพระเยซูประสูติณเมืองเบธเลเฮมแคว้นจูเนีย ในสมัยจักรพันธ์ออกัสตัสแห่งกรุงโรม ต่อมาในคริสตศักราช สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จักรพันธ์ออเรเรียน ทรงกำหนดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวันเฉลิมฉลองของเหล่าสุริยเทพชาวโรมัน แต่ชาวคริสต์ในอาณาจักรโรมันถือว่าพระเยซูคือผู้อยู่เหนือความตาย และเป็นศาสดาสูงสุดที่พวกเขานับถือ จึงเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูในวันดังกล่าว มีการบันทึกว่าวันคริสต์มาสจัดขึ้นครั้งแรกในคริสตศักราช สามร้อยสามสิบหก นับตั้งแต่นั้นมาวันคริสต์มาส จึงตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี นี่คือเรื่องราว การกำเนิดพระเยซู ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมคะ อ่า สนุกใช่ไหมคะ ขอเสียงตบมือให้พี่เขาอีกครั้งหนึ่งดังๆ อ่า นะคะ เดี๋ยวนักแสดงครูบอกว่ารางวัลค่อยรับหลังไมค์นะคะ ต้องไปลุ้นเอาเองนะคะว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะมีคำถามจากครู คำถามท้ายละครตามที่สัญญาไว้นะคะ ครูพร้อมสำหรับคำถามหรือยังคะ
พร้อมนะครับอ่ะเมื่อกี้ใครได้ติดตามละคร
หลังข่าว
<laughs> ละครกำเนิดพระเยซูใช่ไหมครับเมื่อกี้ อ่ะใครได้ติดตามจนจบเรื่องบ้าง ทุกคนเลยใช่ไหมอ่ะ
อ่าทุกคนเลยฟังจากเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงตบมือแสดงว่าพี่ๆเขา แสดงสนุกมากนะคะ
ชอบกันไหมครับ ชอบกันไหม อ่าเดี๋ยวครูจะมีคำถามนะครับถ้าใครตอบถูกเนี่ยก็จะได้ของรางวัลไปนะ อ่าคำถามแรก
ถามว่าอะไรคะ
คำถามแรกนะครับถามว่า ของสามอย่าง ที่โหราจารย์เอามาให้มีอะไรบ้าง
เป็นเครื่องบรรณาการใช่ไหมคะ
เครื่องบรรณาการสามอย่าง
ให้กับพระเยซู มีอะไรบ้างเราจะคนเดียวสามข้อเลยหรือว่า เราจะใช้คำถามนี้แล้วตอบ เอาคนเดียวสามข้อเลยดีกว่านะคะเราหาคนที่ตอบถูกทั้งสามข้อนะคะครูอ่ะใครตอบได้บ้างว่าเครื่องบรรณาการที่โหราจารย์นำมาถวายแก่พระเยซูมีอะไรบ้าง
คนเดียวสามข้อไปเลย
Show me your hand please ไม่ได้ ทำยังไงทองคำมีอะไรอีกไหมคะสร้อยทอง อ่ะสร้อยทองทองคำใช่ไหมคะมีอะไรอีก มีสามอย่างเนี่ยตอนนี้มีทองคำแล้วก็มีอะไรอีก อ่ะใครจะช่วยน้อง
อ่าใครรู้อีกบ้าง
ใครรู้อีกบ้างว่ามีอะไรอีก
อ่าอ่าได้ยินแล้วเมื่อกี้ได้ยินแล้วมีคนตอบถูกนะครับ
มีอะไรนะ
อ่าลุกมาลุกมา
อ่ะ ลุกลุกมาลุกมา ใครรู้ลุกมาค่ะ
อ่าอะไรครับเมื่อกี้มีมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ ฮะ
อ่าตอบ ตอบตอบ
ทองไม้จันทร์ไม้หอม ทองไม้จันทร์ไม้ไม้หอม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอะไร
ทองก็คือหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะไม้จันทร์ไม้หอมคือหนึ่งชิ้นชิ้นที่สาม มารีกับโจเซฟ
มารีกับโจเซฟถูกไหมครับ
มารีกับโจเซฟ ถูกไหมคะ อ่ะ
ถูกไหมอ่ะมาเราฟังคำตอบของอีกคนอ่ะชื่ออะไรวะ
ฟังคำตอบเลย
มารีกับโจเซฟครับ
มารีกับโจเซฟเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
อ่า เนื่องจากตอบถูกสองคนค่ะครูออย ก็สองรางวัลปิดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปจับฉลากหาผู้โชคดีนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ขอเรียนเชิญคุณครูธนโชติสุวรรณรัตน์นะคะ ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักเรียนค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณคุณครูธนโชติสุวรรณรัตน์เป็นอย่างสูงนะคะ คราวนี้เราจะมาจับรางวัลของขวัญผู้โชคดีกันอีกแล้วนะคะลุ้นกันว่ารอบนี้เราจะจับสี่รางวัลเลยนะคะ ฟังให้ดีว่าเรามีชื่อหรือเปล่านะคะ คนแรกนะคะ ขอเชิญคุณครูประสิทธิ์ช่วยพิทักษ์ค่ะ ให้เกียรติมาจับรางวัลมอบของ ของขวัญปีใหม่ให้กับนัก คนที่สองนะคะ คุณครูวรรณาเลี่ยมวงค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ มอบของขวัญให้กับนักเรียนนะคะ คนที่สามคุณครูนิรมนโนนเสนาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ขอเชิญคุณครูจันยาเชี่ยววิทย์ค่ะ รอบนี้เราจะมอบกันก่อนสี่รางวัลนะคะ ของคุณครูประสิทธิ์ห้ารางวัลใช่ไหมคะ อ๋อ ของคุณครูประสิทธิ์มีห้ารางวัลก่อนนะคะสำหรับเด็ก แต่เราจะให้จับของครูประสิทธิ์แค่สามรางวัลก่อน อีกสองรางวัลเราเอาไว้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนแรกที่จะได้รางวัลของคุณครูประสิทธิ์นะคะ คือเด็กหญิง เด็กหญิงน้ำทิพย์เดชาฐานค่ะ เชิญรับรางวัลของครูประสิทธิ์เลยค่ะ คุณครูประสิทธิ์หยิบอีกสองรางวัลนะคะ รางวัลที่สองของคุณครูประสิทธิ์นะคะ คราวนี้เป็นผู้ชาย เด็กชาย ธีรพัฒน์สมนึกค่ะ อ่าออกมารับรางวัลเลยนะคะ คนที่สามก็เป็นเด็กชายอีกแล้ว วันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครทำบุญมาดีนะคะ คนที่สามคือเด็กชายวรเมธหมื่นศรีค่ะ บุญที่เขาทำมาในรอบปีที่แล้วนะคะ ส่งผลให้เขาได้รับรางวัลปีใหม่ในปีนี้นะคะ หน้ามืดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกสองรางวัลของครูประสิทธิ์เราไว้ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณคุณครูประสิทธิ์ค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลของคุณครูวรรณาค่ะ เด็กหญิงพัสมนไหมคะ เป็นเด็กหญิงค่ะ แล้วไม่ใช่ใครไหนเอ่ย ลูกของคุณครูแต้วนั่นเอง หรือลูกของคุณครูวรรณานั่นเองนะคะ เด็กหญิงวิภาวีหอมเกตค่ะ เด็กหญิงพัสมน ขอขอบคุณคุณครูวรรณาเป็นอย่างสูงนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลของคุณครูนิรมนค่ะ แย้มก่อนนะคะ เป็นผู้ชายคราวนี้ เป็นผู้ชาย อุ้ยอุ้ยอามอามอามตื่นเต้นใช่ไหม เป็นผู้ชายตัวเล็ก เป็นผู้ชายตัวเล็กนะคะ เด็กชายภูพิรัตน์แซ่เรียบค่ะ ตัวเล็กจริงไหมคะ ตัวเล็กใช่ไหมคะ เป็นผู้ชายตัวเล็กนะคะ ขอขอบคุณคุณครูนิรมนเป็นอย่างสูงนะคะ รอบนี้นะคะก่อนที่เราจะไปประกาศผลการทำการ์ดอวยพรวันคริสต์มาสนะคะ รุ่นเล็กเหมือนกันนะคะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆเหมือนกันรอบนี้ อาจจะเล็กกว่ารอบที่แล้วนิดนึงนะคะ เด็กชายศิรชัดปราบปรามค่ะ อ่าเดินมารับรางวัลฝั่งนี้เลยค่ะ ใครที่ได้ของรางวัลไปแล้วเราจะเอาชื่อออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหลือใครที่ยังไม่ได้เราค่อยรอลุ้นรางวัลต่อไปนะคะรอบนี้เราขอแจกแค่สี่ท่านก่อนเพราะเราจะประกาศผลการทำการ์ดคริสต์มาสอวยพรนะคะ
เลยนะครับพี่ฝ้ายว่าเราตัดสินกันแบบเข้มข้นมากเลือกยากมากนะครับ เพราะว่านักเรียนทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมาแบบ
ใช่ค่ะ
บางบางชิ้นก็แบบอลังการไปเลยนะครับ
ตัดสินตั้งแต่สามครึ่งได้กลับบ้านหกโมงกว่าแล้วนะคะตัด่สินยากมากทุกคนทำมาอลังการมากแล้วก็มีแค่ตัดสินกันแค่ผิดพลาดนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ครับอ่ะเคี่ยดเฉือนกันนิดเดียวนะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับอ่ะที่หนึ่งที่สองที่สามมันไม่ต้องเสียใจนะครับ ว่าเอ้ยที่เราไม่ได้ที่หนึ่งเราไม่ได้ที่หนึ่งแบบนี้ครับ บาง
เราพยายามต่อไปใช่ไหมคะปีหน้ายังมีอีกนะคะ
ใช่ครับ ปีหน้ายังมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างจากปีนี้ว่า พี่ๆหรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่ทำมาสวยทำมาสร้างสรรค์เนี่ยเราก็จะมีแรงบันดาลใจนะครับ
นำไป
ในการพัฒนาในการทำชิ้นงานครั้งต่อไปนะครับ
พัฒนาต่อ อ่ะตบมือหนึ่งครั้งค่ะ สองครั้ง พร้อมจะฟังประกาศรางวัลหรือยังคะ พร้อมหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วเงียบเสียงนะคะเราจะได้ประกาศผลรางวัลกันนะคะ
อ่าเราเริ่มจาก
เดี๋ยวกราบขอเรียนเชิญคุณครูสุภรัตน์ชำนิธุรการนะคะมอบของรางวัลให้กับนักเรียนค่ะ รายการแรกนะคะผลการแข่งขันระบายสีภาพวันคริสต์มาสชั้นอนุบาลนะคะ รางวัลชมเชยเป็นใครคะครู
รางวัลชมเชยนะครับ เรามีทั้งหมดสองรางวัลนะครับอ่ารางวัลชมเชยรางวัลแรกนะครับ
รางวัล
ได้แก่เด็กหญิง นิชาพัฒน์รัตนะครับ อนุบาลสามครับ
อนุบาลสามนะคะอาเชิญมารับรางวัลเลยค่ะ
อ่า ขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยครับ
และรางวัลชมเชยอีกรางวัลหนึ่งนะคะเด็กชายธีรพัฒน์สุวรรณน้อยอนุบาลสามเหมือนกันค่ะ ออกมารับรางวัลเลยนะคะ
เด็กชายวีรพัฒน์สุวรรณน้อยนะครับ
อยู่ไหมคะธีรพัฒน์ ไม่มาต่อไปเป็นรางวัลรองรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่เด็กชายธัญกรหมุกแก้วครับอนุบาลสามครับ
อ่าออกมาเลยนะคะ
ออกมาเลยครับอ่า
และก็รองรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเด็กหญิงนิชมนชูดวงจันทร์ค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะการประกวดระบายสีภาพวันคริสต์มาสชั้นอนุบาลได้แก่
อ่ารางวัลชนะเลิศนะครับ ได้แก่เด็กหญิง เด็กหญิง ณัฐนิชาราษฎรอนุบาลสามครับ
อ่าออกมาเลยค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยครับ
อันนี้คือโฉมหน้าผู้ประกวด นะคะ
ผู้ชนะเลิศนะครับการแข่งขันระบายสีวันคริสต์มาสนะครับระดับชั้นอนุบาลนะครับ
ของชั้นอนุบาลนะคะ คนแรกที่จะจับนะคะคือคุณครูสุภรัตน์นะคะต้องมีท่าค่ะคุณสุภรัตน์ ต้องมีท่าก่อนค่ะ อ่าใช่ไหมคะท่าต้องมานะคะ ขอเสียงซาว ของคุณครูสุภรัตน์มีกี่ชิ้นคะอ่าสามชิ้นนะคะ อ่าชิ้นที่หนึ่งนะคะ กรอยต้องมีเอ้ยครูครูพิมพ์ต้องมีท่าด้วยนะคะ อ่ะ ชิ้นที่หนึ่งของคุณครูสุภรัตน์นะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีครับพี่ฝ้าย
เป็นเด็กหญิงค่ะ
อ่า
เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ซาวดีเลยมากค่ะ เด็กหญิงเกษดาทองทิพย์ค่ะ อ่ามสามอยู่ด้านนอกเกษดาทองทิพย์หนึ่งเร็วๆค่ะ ไม่ได้ยินถึงข้างนอกนะคะของเรา ชิ้นที่สองครูกิ่งจับไว้เลยไหมคะ อ๋อยังยังโอเคได้ค่ะ ขอเสียงซาวอีกแล้วค่ะ
เกษดา
ใครที่ไม่มาโรงเรียนเราจะถือว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะครู
ใช่แล้วละครับ ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับ
ครูจะเอาชื่อครูใส่ลงไปแทนนะคะ
ถือว่าได้อยู่ครับ
อ่ะคนเชิญโหลนะคะ เวลาจับต้องมีท่าค่ะ อ๋อไม่มีเพลงครูออย รางวัลที่สองนะคะ เป็นผู้หญิงอีกแล้วค่ะ แต่เป็นผู้หญิงตัวไม่ใหญ่ไม่เล็ก เด็กหญิงทันสมรบุญครบค่ะ ออกมารับรางวัลของครูกิ่งนะคะ อ่ะอีกหนึ่งชิ้นของครูกิ่งนะคะ ตอนนี้ป หนึ่งลุ้นมากนะคะป หนึ่งว่าจะไปเอารางวัลของครูใช่ไหม อ่าชิ้นสุดท้ายของครูกิ่งนะคะ ก็ไม่ปหนึ่งอีกอะครูกิ่ง เด็กชาย รุ่งวิไกรแก้วสีสดค่ะ เดี๋ยวคนต่อไปขอเชิญคุณครูทันชนกชูเสนนะคะ มอบให้นักเรียนอีกหนึ่งท่านแล้วเราจะไปประกาศผลกันต่อนะคะ
ใช่ครับอ่าหลังจากที่คุณครูทันชนกมอบของรางวัลเสร็จเราจะประกาศระดับชั้นประถม
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะคั่นไว้แบบนี้เพื่อลุ้นนะคะให้มอบของรางวัลให้กับนักเรียนนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
ขอขอบคุณคุณครูสุภรัตน์ชำนิธุรการค่ะทันชนกใครอยากได้บ้าง อ่ะเรามาลุ้นกันว่าจะมีชื่อเราอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ ครูออย เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงแล้วเขามีท่าประจำก่อนที่เขาออกมารับรางวัลเขาจะต้องแสดงท่าประจำของเขาให้เราดูเป็นขวัญตาใช่ไหมคะ เป็นเด็กผู้หญิง เด็กหญิงจิรัชยาปิ่นหมวดค่ะ เขาจะมาพร้อมท่าประจำของเขานะคะ ครูออยก่อนให้ของรางวัลเราต้องมีท่าประจำก่อนใช่ไหมคะ อ่าท่าประจำของพี่เปิ้ลคืออะไรคะ เชิญค่ะ อ่าพี่เปิ้ลนะคะ ประธานของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าพี่เปิ้ลเนี่ยทุ่มทุ่มทุนแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือโรงเรียนเป็นประธานนักเรียนนะคะ ก็จะส่งผลให้พี่เปิ้ลได้รับรางวัลของขวัญปีใหม่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าเราทุ่มแรงทุ่มใจในการช่วยเหลือโรงเรียน เราก็อาจจะได้เป็นหนึ่งในการยืนอยู่ในการรับรางวัลได้เช่นกันนะคะ อ่าเรา